มาแล้วครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พามาชมมาชิมแจ่วฮ้อนอุดรนะครับ
หมูหมู พูดมาก่อนเลย
นี่มากันที่เมืองอุดรเลยครับร้านนี้เรียกได้ว่า
เนี่ย ลงไปเลย
สะอาดอร่อย
ที่เดียวไปเลยครับ
คุ้มค่า
โชว์
ไปมาสะดวกด้วยครับผม ทางร้านไม่ได้จ้างโฆษณานะครับ <laughs> แต่แนะนำครับแนะนำนี่ครับเมื่อกี้เป็นสามชั้นสไลด์ครับนี่เป็นสันคอสไลด์ครับ
หมูครับ ไปเลย
ไม่ต้องจุ่มต้องเจิมกันเลยครับ
ท่อมตรงเพลงนี้ครับลงอย่างเดียว
เอาลงไป ต้มพร้อมกันเลยครับเนี่ยจังหวะแรกมันจะหิวหิวหน่อยครับจุ่มไม่ทันการครับผม
ครับน้ำจิ้มมีสองแบบครับมีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนครับผม ส่วนนี้ก็เป็น น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนเหมือนกันครับอันนี้เพิ่นเอาไว้ให้สำหรับใส่ในน้ำซุป
น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนแล้วก็
นี่ครับ ฟังที่เป็นหมูแล้วลง
ราดลงไปครับราดลงไปฝั่งเดียวก่อนนะครับ
น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนลงไปนะครับ
นี่น้ำซุปจะได้
เนี่ย
เข้มๆข้นๆหน่อยครับ
ฟังนี้แกง แจ่วฮ้อนข้นๆ
อืม พอตีๆคนๆเข้าไปก็จะแดงฉ่าขึ้นมาเลยครับ
เลย แดงจึงคือ
น้ำจิ้มที่นี่บอกเลยครับว่าเด็ดขาดมากครับ พูดถึงหมูเนี่ยที่ไหนก็
ตามด้วยผัก ลงไป
มันเหมือนกันครับคล้ายๆกันแต่ที่นี่คือน้ำจิ้มคือ
บุ้ง ถุงทอง
สุดจริงครับ จัดจ้านกลมกล่อม แนะนำเลยครับ
โหระพา
ใส่ผักประดับประดาเป็นสีเป็นสันไปครับ
กินหอมๆหน่อย ฟังนี่เป็น
ฝั่งนี้เราจะลงพวก
แมงทะเลนะครับว่า
นี่ครับหมึกกรอบปลาดอลลี่ หมึกบั้งนะครับ ลงฝั่งนี้ครับคนละฝั่งฝั่งนี้จะไม่ใส่
ลอลลี่ลอลลี่
น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนลงไปด้วยครับฝั่งนี้จะใช้ซุปใสเลย
นี่ครับ
นี่ครับลงไปด้วยกันเลยครับไม่ต้องจุ่มครับจังหวะนี้ <laughs> หิวจัดหิวจัดครับวันนี้ นี่ครับมีอะไรก็จับจับยัดยัดลงไปให้หมดเลยครับ สั่งได้เรื่อยๆครับสั่งได้ไม่อั้นครับมันจะมาเขาจะน้องๆเขาจะเสิร์ฟเป็นอย่างนี้ครับน้องพนักงานเขาจะเสิร์ฟมาเป็นถาดเป็นถาดนี้ให้ครับ
นี่ครับผม
สั่งได้ไม่อั้นนะครับ
จัดเต็มครับ
กินไม่หมดโดนปรับนะครับ
ก็ไปครับจังหวะนี้หิว
นี่เลยครับ
พักลงไปน้ำ ล้นๆ
หม้อเป็นเตาเป็นเตาแก๊สนะฮะแป๊บเดียวร้อนครับผม
บึ้ม มาบาดนี้หมดแล้ว
นี่เดือดปุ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 ดเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่ปลานีปลาใสครับ เบาๆหลายใหญ่ห้างครับนำเลยครับ นี่ครับใส่กับน้ำจิ้มนี่ครับโอ้น้ำจิ้มเป็น
ใส่
นัวนัวข้นๆดีดี
ไปครับ สวยไหมไหม
นะครับ
ไม่แค่นี้สนุก
หมูห่อนๆมาลงน้ำจิ้มนะครับ ให้น้ำจิ้มซอยดับห่อนครับไม่ต้องเป่าเลยกินแบบนี้ได้อรรถรสดีครับ
อืม จัด อืม
กี่คำก็ยังเหมือนเดิมนี่นะครับ
พวกหมูพวกนั้นนี่คือใส่คือ
เดือดปุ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 ด
มองนี้เด็ดคือน้ำจิ้มครับ
ใส่กันห่อนๆจังซี่เลย
ที่เด็ดคือน้ำจิ้ม
เนื้อหมูนี่บางเฉียบครับลงแป๊บเดียวสุก นี่ครับม้วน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 เกียกครับผม
ขออนุญาตสุดเด็ดสุดเลย
เสียกน้ำจิ้มเข้าไป ทั่วๆสุดยอดเลย
อืม
เด็ดขาดดีๆครับน้ำจิ้มเพิ่น
ต้องพูดความน้ำเพลง ยัดอย่างเดียว
ไอ้ทวนทวน ทวนตัวตวดเนี่ยแหละครับนำเลยบวยบวยบวยครับ ม้วนเข้าไปครับ ช่ำๆ
อื้อหือ
สุดอีหลีครับ
อันนี้มันเป็นรสชาติเดียวกันนะ น้ำจิ้ม เอาเลย
เทราดไปเลยน้ำจิ้มที่สำหรับลงน้ำซุปนะครับ
เข้มข้นเข้มข้น
เข้มข้นหนักๆเลยนะครับ บ่ต้องเว้าหลายยายห้างครับผม
มาก๊อกสอง
นำเลยนี่ กวดลงไปครับ
ต้องเอาไว้อย่าห่างครับ
อ๋อ
ลงเลย
หิวแห้งครับมื้อนี้
จัดเต็ม
อันนี้เป็นส่วนของ หัวไหล่ว่าซั่นว่าในเมนูเขียนว่าหัวไหล่นะครับส่วนนี้
ลงไปครับ
นี่เป็นพวก
ว่าเป็นเนื้อจุ่มแล้ว
สามชั้นสไลด์ครับ
เป็นเนื้อต้ม
ลงไปครับสั่งได้เรื่อยๆครับอิ่มบ่อั้นครับผม
มามาลองฟัง ซีฟู้ดเป็นไงหน่อย
อันนี้เป็นฝั่ง ทะเลเดือด
ว้า
<laughs> เดือดปุดๆครับ
ลอง น้ำจิ้มซีฟู้ดนะเป็นเด็ดเลยครับเด้อ
ลองเลยนี่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเนาะ
ร้านประจำบ่าวบอยเลยร้านนี้มาดูครับ แซ่บคือเก่า
นี่ครับแซ่บคือเก่าครับ มาอุดรยามใดนี่จัดตลอดครับร้านนี้บ่เคยพลาดเลย เพิ่งมีโอกาสได้มารีวิวนะครับเนาะ อื้อหือ ทีเด็ดทีเด็ด
เด็ดเด็ดเด็ด มาคนปุ๊บเลยมัน
มาลองแบบคำใหญ่ๆโอะๆเลยครับบัดนี้
เต็มเต็มครับ นี่ละใส่มันหอนๆทีเลย
เต็มๆเลย น้ำจิ้มราดเข้าไปแบบ
จิ้มล้างลงไป
จัดจ้านจัดจ้านเลยครับ
นี่ คักคัก บึ้ม เนาะนี่เย็นก่อน
บ่คักใจราดน้ำจิ้มเพิ่มเข้าไปอีกครับนี่
เพิ่มความ
สุดๆกันไปเลย
นะครับใส่ร้อนๆอย่างนี้เลย
นี่ครับนำเลย
ไอตวดตวด
ฮ้อนๆจังซี่เลยครับบ่ต้องเป่าเลย เขียวโลนก็สร้างมัน <laughs> สุดยอดครับปากแทบโพง ฮ้อนครับฮ้อนเอ้ย คักอีหลี แต่ก็ได้อรรถรสดีครับกินฮ้อนๆจังซี้
สายใจสายห่อน แขวรถแขวล้นบ่เป็นหยัง <laughs>
สุดแล้วครับเดี๋ยวหาแนวดับร้อนหน่อยครับ
สุดอีหลีสุดอีหลี
น้ำเก๊กฮวยครับผม
ด้วยน้ำจิ้มไง
เก๊กฮวยอัดแก๊สครับผมเลยมีฟองจักหน่อย <laughs> ใส่เข้าไปครับ ดับร้อนครับ เครื่องดื่มเย็นๆ
ว้า
สุดเท่านั้น
ครับครับครับ เด็ดเด็ดเด็ด
โอ้ รอบนี้สายผักครับ ผักมาเป็นสวนเลย โอ้ย เบิ่งสามชั้นเขาเจ้าครับ งามเด้ สามชั้นอีหลี บ่แม่นเนื้อติดมันเด้ครับ มีมันนิดเดียว ที่เด็ดเลยล่ะ นี่ครับ บรรยากาศภายในร้านเพิ่นนะครับเนาะ เนี่ยอยู่ติดถนนใหญ่เลยครับนี่ ป้ายบอกทางอุดรธานีอีกสองกิโลนี่ครับ อยู่ทางเข้าเมืองครับ บรรยากาศในร้านก็มีเป็นแบบโซนเป็นซุ้มนะครับเนาะ ซุ้มอยู่ใต้ต้นจาน ซุ้มละโต๊ะละโต๊ะนะครับ ซุ้มไผซุ้มมัน นี่ครับ แล้วก็มีอยู่ลานกลางแจ้งก็มี เนี่ยอยู่ใต้โซนโดมหลังคาก็มีครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิมักเป็นโซนห้องแอร์ก็มีครับข้างในครับ พู้นนะ นะครับ มีหลากหลายโซนให้นั่งให้เลือกนั่งครับ เมนูเพิ่นครับ เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ อุดรบุฟเฟ่ต์เนี่ย หัวละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท ปรับราคาขึ้นครับ ก่อนหน้านี้เก้าสิบเก้าบาทมาอย่างยาวนานเลยครับ อันนี้ของแพงครับ เพิ่นปรับขึ้นมายี่สิบบาท เด็กสูงไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเซนคิดห้าสิบบาทเท่าเดิมครับผม เบิ่งเมนูก็สิมี เพิ่นก็ใส่เป็นถาดเป็นถาดมานะครับเนาะ สันคอหมูไหล่หมูสามชั้นนี่ครับ ตับหมูนี่ครับ ตามนี้เลย หมูบะช่งบะช่อ นี่นะครับ เลือกได้เลยมักส่วนใด นี่ อันนี้เป็นเมนูเครื่องดื่มครับ อ่า ฝั่งนี้เป็นรายการอาหารพิเศษนะครับเนาะ อันนี้ถึงสั่งเป็น à la carte ต่างหากครับ อย่างละห้าสิบบาท สามสิบบาท นี่ อันนี้เป็นพวกข้าวผัด พวกอาหารจานเดียวครับ จานเดียว นี่ แบบชุดก็มีครับ นี่ครับ ร้านอุดรแจ่วฮ้อนนะครับเนาะ นี่ร้อยสิบเก้าบาท นี่ครับ อยู่ก่อนถึงปอตอทอ ก่อนถึงปอตอทอรังสีนาครับ นี่ครับ มองนี้เป็นอุโมงค์ลอดอุดรครับ อุโมงค์ลอดอุดรธานี มีหม่องเดียวครับ ไปมาง่ายๆครับ อยู่ฝั่งสีเขาตัวเมืองครับ